สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถึงขั้น อุทานแรง ตั๊ก ศิริพร โพสต์แบบนี้หลังมีข่าวเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ตัวใหม่ ล่าสุด ตั๊ก ศิริพร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ให้ความสนใจกับประเด็นข่าวนี้ที่กำลังได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วโลกเป็นอย่างมาก หลังพบรายงานว่าพบไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ตัวใหม่ที่คลัสเตอร์เล็กๆในฝรั่งเศส ชื่อว่า บี จุดหนึ่งหกสี่ศูนย์จุดหนึ่ง เชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแคเมรูน จากผู้ป่วยรายแรก ไวรัสกลายพันธุ์นี้มีการกลายพันธุ์ทั้งหมด สี่สิบหก ตำแหน่ง หลบหนีภูมิคุ้มกันได้ ไม่แพ้โอไมครอน ซึ่งตั๊กได้แคปภาพการนำเสนอข่าวจากสื่อหนึ่งที่พาดหัวข่าวว่า สายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ตัวใหม่ บี จุดหนึ่งหกสี่ศูนย์จุดหนึ่ง เชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดจากแคเมรูน โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่น อุทานแรงๆ สั้นๆ แต่ได้ใจความสำคัญว่า มาอีกแล้วหรอ และหลังจากที่ตั๊ก ศิริพร โพสต์ภาพข่าวพร้อมคำอุทานลงปุ๊บ ก็มีคนในวงการบันเทิงแฟนคลับชาวเน็ต แห่มากดไลค์แบบรัวๆ รวมถึงแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้แบบร้อนแรง สนั่นอินสตาแกรมเลยทีเดียว อาทิ ดีเจอ๋อง ที่เข้ามาบอกว่า แม่ หนูกลัว ดีเจต้นหอมบอกว่า เอาไงดีแม่ ด้านชาวเน็ตก็บอกว่า ต่อไปรบกวนคุณหมอทำหมันให้โควิดด้วยนะคะ จะได้เลิกผสมพันธุ์แล้วมีลูกออกมาขนาดนี้ ขยันขยายพันธุ์เหลือเกิน จนเราจะกลายเป็นผีดิบอยู่แล้ว ไม่มีจะกิน ไวรัสพัฒนาเร็วกว่าประเทศแถวๆนี้อีกค่ะ เบื่อฉีดยาแล้วค่ะ แม่ตั๊ก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ